ยกตัวขึ้นทำไมเหรอ แป๊บนึงก็ถ่ายไปอ่ะ ชัดเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยดึงขึ้นหน่อยดิมันย่อนย่อนข้างเนี้ยข้างเนี้ยเฮ้ยย่อนนะ ดึงตรงกลางสิ ตรงนั้นไอ้ข้างหลังโอเคแล้วดึงข้างหน้าดิไอ้ข้างๆดิ มันย่อนนะเออย่อนข้างหนึ่ง ไอ้ข้างหนึ่งมันโอเคแล้วเออ เอลองเดินดูสิลองเดินดูดิ ลองเดินดูดิ ลองเดิน เดินไปมาเนี่ย ไปเดินไปล้างน้ำดิ ลองเดินลงไปล้างน้ำดิ เดินลงไปล้างน้ำดิ เดินลงไปล้างน้ำ
จะลงยังไงวะ
ลงไปดิ ก็ลงไปดิ ไม่ต้องกลัวเจ็บหรอก ใส่รองเท้ายังกลัวเจ็บอะไรกลัวเจ็บเท้าเท้าขูดกับปูนไง เร็วดิ เร็วดิใส่เร็วดิ ลงไปดิ เออ ไม่ต้องกลัวเจ็บหรอก แค่ลงไปล้างเท้าแค่แหละ ดูด้วยมันหย่อนไหมดูก่อนหย่อนเปล่าดูด้วย อ่ะขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นดีๆเดี๋ยวเพื่อน ใส่ดีใช่ป่ะ ใส่ว่าใส่ดีอะดิใช่ป่ะ